สวัสดีครับช่างหาเรื่องทำนะครับวันนี้นะครับจะพามา ดูหน้าปัดมอไซค์นะครับ ซึ่ง ก็ประหลาดใจมากนะครับเพราะว่าเราได้ดูคลิปหลายๆคลิปนะครับเกี่ยวกับการขัดไฟหน้ารถนะครับของรถยนต์นะ โดยใช้ กระดาษทรายนะครับเบอร์ 1000 นะครับ แล้วก็ พ่นด้วยแลคเกอร์นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ ใช้ได้หรือเปล่าครับแต่อันนี้คือเราทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประหลาดใจมากครับ เมื่อก่อนนะครับจะ เหลืองหมดแล้วครับแล้วก็จะแตกลายงาตอนนี้ก็จะเห็นแตกลายงาอยู่นะแต่ว่ามันจะใสขึ้นนะ ของเดิมจะขุ่นมัวเป็นสีเหลืองเลยครับมองไม่เห็นตัวเลขแล้วก็ไม่เห็นไมล์อะไรนะ อันนี้เราลองทำดูตามที่คลิปเขาบอกนะที่ไปขัดไฟหน้ารถนะครับ เขาบอกว่าใช้ กระดาษทรายนะครับเบอร์ 1000 นะครับแล้วก็ ขัดละเอียดก่อนนะแล้วก็เพิ่มเบอร์ไปเรื่อยเป็น 1,500 แล้วก็ 2,000 แต่นี้เราไม่ใช้เลย เราก็จะใช้ กระดาษทรายนะครับน่าจะละเอียดนะครับแต่ไม่รู้เบอร์อะไรครับนี้มันขาดไปหมดแล้ว ก็มาลองดูมาทดลองดูนะ เราเอามาขัดจนเป็นฝ้าไปหมดเลยแล้วก็ ขัดเสร็จก็เช็ดด้วย ผ้านะครับผ้าแล้วก็ ฉีดพ่นด้วยเนี่ย แลกเกอร์ครับ แลกเกอร์อะคริลิกนะครับ A10 นะครับเป็นแลกเกอร์เคลือบเงานะ แล้วก็ฉีดพ่นไปก็ ใสอย่างที่เห็นเลยครับอันนี้ก็จะเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาแล้วของเดิมก็ไม่เห็นแล้ว ที่เราไม่ทำคลิปให้ดูตั้งแต่แรกนะครับเรากลัวแป๊กนะครับกลัวแป๊กกลัวว่ามันไม่ได้อย่าง ที่เขาบอกนะฮะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป แต่เวลาเราทำเสร็จนะครับก็เป็นผล สำเร็จนะครับเป็นผลที่ โอเคแล้วครับใช้ได้แล้ว ก็เลยต้องทำคลิปมานะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงนะครับเดี๋ยวจะลองทำนี่ดูเนี่ย ก็ยังเหลืออยู่ไฟหน้าครับของมอไซค์นะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ก็ไม่ต้องพ่นเยอะนะครับพ่นพอทั่วนะแล้วก็ไม่ต้องให้มัน ซ้ำกันเยอะนะครับถ้าซ้ำกันเยอะ แลกเกอร์จะไป ทับกันนะครับอาจจะเป็นรอย ของแลกเกอร์รอยย้อยของแลกเกอร์ได้นะก็แค่นี้ครับพอแล้ว หลังจากที่เราพ่นแลกเกอร์เสร็จนะครับก็โอเคนะครับ ตามที่เขาบอกมาจริงๆครับก็เป็นจริงฮะ เราได้ทดลองแล้ว เราก็สามารถที่จะไปบอกต่อคนอื่นได้นะครับว่ามันใช้ได้จริงนะวิธีการนี้นะครับ นี่เราก็ทำก่อนหน้านั้นแต่เราไม่ได้ทำคลิปไว้นะ ก็เซอร์ไพรส์มาก อันนี้ยัง คันนี้ก็ยังปกติอยู่นะ ก็มีหลายคันนะ อันนี้ก็ยังปกติอยู่ยังใสอยู่ ก็ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็หมองไปแล้วครับเมื่อสักครู่ก็ได้ทำการขัดแล้วก็พ่นแลกเกอร์ไปก็ใสเท่าที่เห็นนะ เมื่อก่อนก็ไม่เห็นตัวเลขเลยครับ ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากช่างหาเรื่องทำนะครับ ก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆจะลองไปใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ มาแนะนำกันครับว่าวิธีการนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับ ในการขัดไฟหน้ารถนะครับ หรือไฟหน้าปัดนะ ขัดได้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้กับช่างหาเรื่องทำนะครับได้มีคลิปดีๆนะครับ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ